ตกหลายๆ ตกแฮงๆ
In nature, just like on the modern battlefield. At Rafale, we reinforce strength with wisdom.
วันที่ 23 เมษา หิมะลงอย่างหนักเลย ดู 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 ดู
Installed on any type of
ดูเลย เบิ่งแน่พุ้นนะ เฮ็ดงานตากหิมะ โอ้ ตะเล็ดตนหายบ่
The Rafale Next Generation Armored Fighting Vehicle Suite delivers the optimal combination of integrated systems, protection systems,
ลมแฮงคัก ลมแฮง ลมแฮง เบิ่ง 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 เบิ่งแน่ มืดตึ๊บเลย หลังคาบ้านขาวจีบเลย มื้อนี้วันศุกร์ เจ้าเลิกงานเร็วอยู่ดอกว่ามื้อนี้ คนจักหน่อยเขาเจ้าก็เลิกงานแล้ว บ่าย 2 บ่ายโมงก็เลิกแล้ว มาลงคักปานนี้ ยายสวยปลูกบักพริก ปลูกบักพริกในบ้าน ปลูกขิงพร้อม ต้นขิง ต้นบักพริก ต้นบักเขือเทศนะ ต้นบักเขือเทศ ต้นบักพริกกำลังขึ้น กำลังขึ้นงามๆ
เลือกเดินทางนี้เอง หมางเมินกฎหมาย หาเงินสกปรก
ต้นบักพริก อันบักพริกปุ่ม ต้นกำลังขึ้น อันนี้ต้นบักเขือเทศ อันนี้แยกออกมานี่ บักเขือเทศกำลังงาม
ก็บอกว่าทำเพื่อฉัน แล้วพอฉันทำทำไม รู้ไหมว่าคนติดคุกจะกดดันแค่ไหนจะต้องแท้งลูก